ฝรั่งเขาจะรับรับได้ยอมรับนะคะ ถ้าเราอธิบายให้เขาฟังดีๆ เรื่องการส่งเสียเลี้ยงดูส่งเงินกลับไปให้พ่อแม่ และลูกติดของคุณนะ
What are you doing on there? Hey? What are you doing on my chair?
What baby? Huh? What you up there for? Hmm? Okay, mommy home, mommy home.
Um,
จุ๊บ Don't jump. สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้ว channel เดี๋ยวเติมสีปากก่อน วันนี้ไม่ค่อยสบาย แต่ว่าต้องไปทำงาน ทำวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้หยุด เพราะว่าวันนี้ที่แผนกไม่มีคนนะคะ ป้าแก้วเคยลง ลงในพันทิปมานานแล้วนะคะ แต่ว่า อ่านเมื่อไหร่มันก็ เออ มันก็จริง คือมันใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยนะคะ เรื่อง ฝรั่งเห็นแก่ตัวหรือว่าเราความคิดของเรามันสวนทางกันนะคะ เพราะว่าวัฒนธรรมที่แตกต่างนะคะ ทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศนะคะ การกินอยู่การใช้ชีวิตหรือทุกอย่าง มันไม่เหมือนกันมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ ฝรั่งเมื่อเขามาแต่งงานมีครอบครัวนะคะ เขาคิดแค่ว่าเขาจะต้องสร้างครอบครัว กับเมียนะคะ และเลี้ยงดูลูกๆให้มีความสุข เมื่อลูกเติบโต ก็จะ ออกจากบ้านไป นะคะ เขาก็จะไปอยู่กับเมียไปอยู่กับ สามีนะคะ แล้วก็จะไป เก็บเงินสร้างครอบครัวต่อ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 กันไปแบบนี้ นะคะ แล้วจากนั้นก็จะเหลือแค่สองคนตายายนะคะ ที่อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ พอถึงวัยเกษียณก็จะพากันไปเที่ยวนะคะ แต่ว่า ส่วนมากที่ป้าแก้วเห็นฝรั่งนะคะเขาทำงานในวัยหนุ่มสาวเขาทำงานทำงานเสร็จแล้ว พอถึง เวลาที่เขาจะไปเที่ยวเขาก็ไปเที่ยวกันนะคะเขาไม่รอให้จนแก่ นะคะ แล้ว เงินเก็บของเขาก็คือเงินเกษียณนั่นเองนะคะ เขาก็จะพากันไปเที่ยวไปเที่ยวเสร็จแล้วเขาก็กลับมาทำงานทำงานเสร็จในปีหน้าต่อไปเขาก็พากันไปเที่ยวอีกนะคะ ฝรั่งส่วนใหญ่นะคะเขาจะไม่ส่งเสียเงินทองเลี้ยงดูพ่อแม่ หรือญาติพี่น้องนะคะไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องหรือลุงป้าน้าอา นั่นก็เพราะว่า เขาอยู่ในรัฐสวัสดิการที่มีสวัสดิการทุกอย่าง นะคะที่ จะ support ประชาชนของเขา เอ่อ หรือว่าเพราะว่าการเลี้ยงดูมาแบบว่าพอ เติบโตปุ๊บแล้วมีงานทำก็แยกย้ายกันออกไปต่างคนต่างเลี้ยงดูตัวเองแล้วพ่อแม่ก็มีงานทำ แก่มาก็มีเงินเกษียณนะคะดังนั้น ก็ไม่เห็นจะต้องไปเลี้ยงดูปูเสือกันต่างคนต่างอยู่คิดถึงกันก็แวะเวียนไปหากันหรือเชิญกันมากินข้าวนะคะ แต่ เมื่อเขาเหล่านั้นมาแต่งงานกับคนไทยนะคะ แรกๆเลยนะคะไม่มีหรอกที่ฝรั่งจะเข้าใจนะคะ ว่า แต่งงานไปแล้วแล้วต้องส่งเสียเงินทอง ให้กับทางญาติของเมียหรือแม้แต่เมียที่อยู่เมืองไทยเขาอยู่ต่างประเทศทำงานเขาจะต้องส่งเงินโอเคถ้าส่งเงิน support เมีย เขาก็โอเคอยู่เพราะเป็นค่าใช้จ่ายค่านู่นค่านี่แต่ถ้าจะให้เลี้ยงดู <coughs> พ่อแม่ญาติพี่น้องของฝ่ายเมีย อันนี้ฝรั่งบางคนเขาก็ส่งส่งไปงั้นๆละเพราะว่าขัดใจเมียไม่ได้หรือว่าเพราะรักเมีย นะคะแต่เขาก็ถ้าจะคิดคิดลึกๆแล้วเขาก็คงไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมาส่งเสียเลี้ยงดูกันโตแล้วมีงานทำกันแล้ว นะคะ แต่สาถ้าสามีบ้านไหนไม่ยอมรับนะมีปัญหาแน่นอนมีปัญหาทุกอย่างอย่างที่ป้าแก้วเคยเอามา เล่าให้ฟังในหลายๆครั้งนะคะว่ามีปัญหาแน่นอน นะคะ ฝรั่งเขาจะรับรับได้ยอมรับนะคะถ้าเราอธิบายให้เขาฟังดีๆเรื่องการส่งเสียเลี้ยงดูส่งเงินกลับไปให้พ่อแม่ และลูกติดของคุณนะคะถ้าคุณมีลูกติดที่ไม่ได้มาอาศัยอยู่ด้วยที่ต่างประเทศ ฝรั่งเขาก็ช่วยแค่นั้นจริงๆนะคะ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรือมากเกินไปหรือไม่ใช่ขอแบบ แบบไม่บรรยะบรรยังนะคะเขาช่วยแน่นอนนะ แต่ถ้าจะให้เขาส่งเสียเลี้ยงดูหลานๆญาติพี่น้อง นะคะปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา ลุงป้าน้าอาสะใภ้เขยหรืออะไรแบบเนี้ย เชื่อเถอะว่าไม่มีฝรั่งคนไหนยอมรับได้หรือแม้แต่ตัวเราถ้าเราจะไปส่งเสียเลี้ยงดู ญาติของสามีเยอะแยะมากมายทั้งโคตรขนาดนั้นนะคะ รับรองว่าไม่มีใครยอมรับได้เลยนะคะดิฉันเอาหัวเป็นประกันเลยนะคะว่าว่าไม่มีผัวบ้านไหน มันจะยอมแน่นอนนะคะ ถ้าจะเลี้ยงดูกันทั้ง ตระกูล <laughs> ขนาดนั้นแล้วคุณคุณคิดว่าสามีของคุณยอมคะถ้ายอมอันนี้ ป้าแก้วขอกราบกราบงามๆเลยนะคะแสดงว่าคุณโชคดีมากๆเลยนะคะ หรือถ้าสมมุติว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือเครือญาติกันหมดทุกคนที่เขามีปัญหานะชีวิตครอบครัวของคุณกับสามีต่างชาติ หรือแม้แต่กระทั่งสามีคนไทยก็ตามสามีชาติไหนก็ตามนะคะไปกันไม่รอดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจนะคะเขาไม่เข้าใจ แล้วเขาจะคิดว่าคุณแต่งงานกับเขาเพื่อให้เขามา support ครอบครัวของคุณมาเลี้ยงดูครอบครัวของคุณแค่นั้นคุณไม่ได้คิดถึงความสุขของ ตัวเขาความสุขของครอบครัวครอบครัวในที่นี้หมายถึงตัวเขา ตัวคุณและก็ตัวลูกนะคะนั่นคือการ เป็นครอบครัวที่จะต้องสร้าง มา ด้วยกันนะคะ ลองถามเพื่อนๆนะคะของคุณที่มีสามีต่างชาติดูนะคะหรือญาติญาติของคุณก็ได้ที่มีสามีต่างชาติแล้วคุณจะเห็นความแตกต่าง คุณจะคิดว่าพวกเขาเปลี่ยนไปพวกเขาหยิ่ง พวกเขาไม่ช่วยเหลือคุณหรือแม้แต่เรื่องง่ายๆหาผัวให้หนูหน่อยเซ นะคะหรือว่าแม่แม่ยืมเงินหน่อยป้ายืมเงินหน่อยลุงยืมเงินหน่อย ยืมเงินผัวให้หน่อย อย่างนั้นอย่างนี้หรือเหตุผลร้อยแปดนะคะมาให้ควายป่วยหรืออะไรก็ตาม เขาจะไม่ค่อยช่วยง่ายๆเหมือนตอนที่อยู่เมืองไทย นะคะคุณ จะคิดว่าพวกเขาลืมตัวพวกเขาเปลี่ยนไปอะไรแบบนี้นะ คือพอเขามาอยู่เมืองนอก เขารู้ไงคะ ถ้าไม่ได้สามีที่รวยๆจริงๆกำลังการช่วยเหลือมันมันมันช่วยไม่ได้จริงๆเพราะว่าเขาต้องเขา เขาต้องทำงานมาเลี้ยงดูครอบครัวหาแชร์กันในครอบครัวมาใช้จ่ายในครอบครัว ของตัวเองนะคะ แล้วเขารู้ว่าเงินมันหายากนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างประเทศ มันเยอะค่ะเยอะไปตามค่าของเงินนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่สังคมเมืองนอกเท่านั้นนะมันเป็นสังคมต่างคนต่างอยู่เหมือนบ้านเราตอนนี้นะก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ไม่ใช่ว่าจะต้องมาเลี้ยงดู ครอบครัวส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่พี่น้องโอเคพ่อแม่เนี่ย หรือว่าลูกๆเราเนี่ยเราสามารถส่งเสียได้นะคะไม่ว่าจะสามีประเทศไหนก็ตามนะคะแม้แต่สามีไทยแต่ถ้าจะให้ส่งเสียญาติพี่น้องดูแลญาติพี่น้องทุกคนนะคะทั้งตระกูล ไม่มีใครยอมรับได้แน่นอนนะคะ มัน มันเป็นเรื่องที่ไม่แฟร์สำหรับผู้ชายคนหนึ่งที่เราจะมากอบโกยผลประโยชน์ กับเขานะคะ คุณคิดว่าฝรั่งพวกนี้มันโคตรเห็นแก่ตัวเลยหรือเปล่านะคะ เราเอง หรือเปล่าที่ กลายร่าง นะคะจากเมียเป็นชาวเกาะ ก่อนมีผัวฝรั่งก็อยู่ได้นะคะก็เลี้ยงดูพ่อแม่หรือว่าต่างคนต่างอยู่ได้ด้วยตัวเองพี่น้องหรือญาติพี่น้องปู่ย่าตายายหรือใครก็ตามลุงป้าน้าอาเขาก็อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองเขาไม่ได้มาอะไรกับเราเลยนะคะหรือแม้แต่ เราจะไปหาเขาก็ <coughs> กลัวว่าเราจะไปขอเงินเขาด้วยซ้ำนะคะแล้วทำไมพอเรามามีสามีฝรั่ง เขาเหล่านั้นจะต้องมา ให้เราเป็นคนแบกภาระนะคะ จะเห็นว่าเราเห็นแก่ตัวก็ตามทีเพราะการมาอยู่ต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองเรารู้ได้เลยว่า ใครจริงใจกับเราใครคิดอย่างไรกับเราใครแค่หวังผลประโยชน์อย่างไรกับเราใครที่ยิ้มกับเรานะคะแล้วใครที่รักเราจริงๆนะ อย่างป้าแก้วมีเพื่อนนะคะเพื่อนเพื่อนหลายๆคนที่มีสามี รวยนะคะถึงขั้นขั้นรวยเลยนะคะมีบ้านหลังใหญ่มี คนรับใช้หรืออะไรก็ตามแต่ แต่เขาไม่ได้ให้เงินเมียใช้นะคะคือจะไปไหน เขาก็จะจะพาไปเขาจะรูดบัตรนะ ตามที่เขาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าให้เงินก็ให้แค่ <coughs> นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เยอะไม่มาก หรือถ้าจะให้ส่งไปให้ครอบครัวที่เมืองไทยเขาก็ต้องถามเหตุผลเขาจะถามเหตุผลทุกครั้งว่าทำไมต้องส่งส่งเพราะอะไรทำไมอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็จะส่งแต่ไม่ใช่ทุกครั้งทุกเดือนนะคะ แต่บางคนได้สามีไม่รวยสามีก็ support แล้วก็ส่งอยู่นะคะก็จะส่ง หรือว่าเรามีงานมีการทำแล้วเราก็จะส่งเราจะคิดว่าเฮ้ย ฉันมีงานทำ ฉันไม่ต้องง้อเงินของคุณแต่คุณเชื่อไหมว่ามันก็จะมีปัญหาอยู่ลึกๆในภายในครอบครัวของคุณนะคะถึงแม้คุณจะบอกคนอื่นว่าไม่มีปัญหาไม่มีอะไรแต่ลึกๆแล้วคุณรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะว่ามันเป็นปัญหาแน่นอนนะคะ เพียงแต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้อง เอาออกมาเล่าให้ใครต่อใครฟังนะคะอันนี้ก็คือวัฒนธรรม ความต่าง นะคะของวัฒนธรรมการต่างของการใช้ชีวิตการต่างของการเลี้ยงดูนะคะและวัฒนธรรม เกาะ นะคะชาวเกาะ จริงๆป้าแก้วไม่ได้ดูถูกประเทศตัวเองนะคะแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นมามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเอาล่ะค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอ ฝากเรื่องนี้ไว้ให้เป็นข้อคิดนะคะ วันนี้ยังปวดอยู่ปวด แต่ว่าปวดไม่เยอะปวดแบบ ปวดแบบรำคาญนะคะ หมอฟันบอกว่าถ้าสมมุติมันยังไม่ดีขึ้น สามารถที่จะไปก่อนเวลานัดได้นะคะ ก็คงจะต้องมีหลายปัจจัยนะไม่ทำรากฟันเทียมก็ถอนถอนออกแล้วก็ทำรากฟันเทียมหรือหมอเขาจะหาวิธีของเขาแล้วนะคะเพราะว่าเราบอกให้เขาถอนออกเขาก็ไม่ยอมถอนนะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้เดี๋ยวไปทำงานค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังป้าแก้วขอบคุณค่ะ